สวัสดีเพื่อนๆชาว lifeisgadget นะครับ วันนี้เราจะมา review imobile i691 นั่นเอง Android ตัวนี้เนี่ย เป็นที่น่าจับตามองมากๆด้วยฟังก์ชันที่ สุดยอดเหลือเกินครับ อย่างแรกเลยครับมีทีวี อย่างที่ 2 คือใส่ได้ 2 ซิม อย่างที่ 3 คือเป็น Dual Standby ที่สำคัญคือรองรับ 3G True ด้วยนะฮะ เรามาดูตรงนี้กันก่อน โอเคนะครับ Network ครับ WCDMA เป็น 850 201 แน่นอนครับ ว่ารองรับ 3G ของ True แล้วก็ DTAC รวมถึงของ TOT ด้วย GSM นั้นใส่ได้ของ 900 1,800 ครับผม แบตเตอรี่เป็น 1,250 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนเรื่อง standby นั้นก็ นะฮะตามที่เรารู้กันแล้วครับ อ่ะ มาดูกัน อย่างอื่นสิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือ มัน สุดยอดตรงที่ว่าเขาติดแอปของ imobile บางอย่างมาด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกัน โอเค ขั้นแรกเลยเรามาดูกัน นี่คือในกล่องเนี่ยจะแถมตัวเคสใส่มาให้ด้วย ซึ่ง ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมตรงที่ว่าเพราะเราหาไม่ได้แน่ๆ ดังนั้น ถ้าเราพูดถึง imobile i810 เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า i810 นั้นเป็นเครื่องที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งเลย แต่ว่าไม่มีเคสมาให้นะครับซึ่งนั่นก็ ทำให้ดูตำหนิพอสมควร อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เครื่องนี้สัมผัสเป็นยังไงอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ ลักษณะของ Lock Screen ก่อนครับ เป็น Froyo ครับ 2.2 เพียวๆ นะฮะ ไม่มีอะไร โอเค สังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็น Launcher ของ Froyo เนี่ย ซึ่ง โอเค อาจจะไม่ลื่น แต่พอลองเปิด Launcher Pro ดูก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เหมือนกันนะฮะ โอเค นี่ครับ ตามนี้นะฮะCPU ตัวนี้นั้นเป็น CPU ตัวเดียวกับWelcome A88 นะครับ ก็เป็นตัวเดียวกับ Sony Ericsson X10 mini ด้วยที่เราเคย review กันไปแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่า เรื่องอื่นเป็นไงบ้าง ฟังก์ชันที่ใส่มาอย่างแรกเลยครับ ฟังก์ชันนี้เรียกว่าแอป Cafe ซึ่งแอป Cafe นั้นเป็นแอปของ imobile ซึ่งก็ข้างในก็ เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับการ ให้เราเช็คดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีApp Store นะครับ มี Recommend นะครับ แปลว่าแนะนำนั่นเอง มี Top Free นะครับ แล้วก็มี Top Download นั่นเอง สมมติไปที่ Top Download ก็เด้งออกครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาของ imobile ซึ่ง พอเรากดไปปุ๊บมันเด้งออกเห็นไหมครับ มันเด้งออกตลอดเลย ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเปล่า อันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วเครื่องนึงนะครับ เพราะเครื่องที่แล้วนั้นมีปัญหาเรื่อง touchpad ตรงนี้ แต่ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันเด้งออกครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เด้งไหม อันนี้ไม่เด้ง ก็จะมีแอปคาเฟ่นะครับ อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถ ลงได้ นะครับ อ่ะ แล้วก็ว่ากันไป นะครับ ก็มีเด้งบ้างไม่เด้งบ้างอะไรเงี้ยครับ ตาม ภาษาของบั๊กของแอปนี้นะครับ อ่ะ อย่างที่สองมาดูครับ ATV นั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นฟังก์ชันดูทีวีนั่นเองนะครับ
บ้านต้องใช้เรือในการสัญจร นอกจากนี้ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำโพพระยาสูงกว่าจุดแจ้งเตือนถึง
ดึงเสาได้ครับ
55 เซนติเมตร
ชัดไหมครับ
ซึ่งถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤต ประกอบกับขณะนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและน้ำที่มาจากเขื่อนชัยนาทมาสมทบ
ถือว่าชัดนะครับถ้าเกิดว่าอยู่กับที่ที่ถือว่าเป็น ทีวีเครื่องนึงที่ค่อนข้างจะดูได้ชัดเลยทีเดียว
ทำ
ชัดไหมเอ่ย นี่คือการดูทีวี ซึ่งถือว่าชัดพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าชัดพอสมควรเลยนะครับ โอเค มาดูฟังก์ชันต่อมา ฟังก์ชันตัวใหม่ที่ iOS ใส่มา ฟังก์ชันตัวนี้เรียกว่า Combar นะครับ ซึ่งเป็น คล้ายๆกับการที่เราจะรับเรื่องของฟีดจาก Facebook นะครับ อัปเดตนะครับ เราก็ please select your gender below โอเค เราเป็น male นะครับ เรากด next นะครับ ก็จะมี date of birth ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ ใส่มั่วๆแล้วกัน โอเค กด next ไป วิธีการใช้งานครับ ทำเมนู at home มี widget ว่ากันไปครับ สรุปมันคือ widget ครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรง แบบนี้หรือเปล่า ไปที่ widget ฮะ คอมบาอยู่นี่ครับ คอมบา widget มาแล้ว จริงๆคืออันบนเห็นไหมครับ อันเดียวกัน จริงๆ iOS ติดมาให้แต่แรกแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับครับ กด เดี๋ยวก่อนฮะ ลบก่อน Oh my gosh โอเค ไม่เป็นไร กดแตะเข้าไปครับ วิธีการใช้งานครับ Symbian ครับ กดนู่นกดนี่เพื่อเข้าใช้งานครับ แต่เราเป็น Android ครับ สัมผัสที่แถบแบนเนอร์หลักครับ เพื่อเข้าใช้งานมาคอมบา กดปุ่มทดลองเพื่อออก โอเค เราจะลองเข้าดูด้วยกัน โอเค แตะแบนเนอร์ ยังไง งง มากๆ อันนี้เอาตามจริงนะงงมากเลยครับ <laughs> ก็อันนี้ก็ลองไปหาใช้ดูกันครับว่าใช้ยังไง จริงๆแล้วเราคงไม่ได้คาดหวังจากการ ใช้ฟีดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ Smart News ตัวนี้แน่นอนว่าเป็นแอปพิเศษเลยนะครับ เฉพาะของ imobile เลย ซึ่งเป็นแอปอ่านข่าวเองเดี๋ยวเราจะเอาข่าวกีฬาจาก MCOT นะครับ เข้าไป นะก็มีนักปั่นอิตาลีคว้าแชมป์จาก โอเค เข้าไป ครับ คราวนี้เรามาถึงแอปต่อมาครับผม แอปนี้เรียกว่าแอป Smart News ตรงนี้ฮะ Smart News ที่เป็นแอปของ imobile ที่ติดเครื่องมาเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการอ่านข่าวนั่นเอง เช่น กรุงเทพธุรกิจ ไทยรัฐนะครับ เอ็มข่าวการเมืองต่างๆ ซึ่งข้างล่างก็จะมีเรื่องของ category ครับ หรือว่าหมวดหมู่ให้เลือกครับ เราจะอ่านข่าวบันเทิงก็ได้ครับ ก็จะมีของสนุกหรือเปล่าเราเข้าไป แล้วก็ดูกันว่า เอ๊ะ แล้วมันใช้การส่งฟีดยังไง มาดูกันครับ อ้นน้อมรับงานหดเพจอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เราเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการลิงก์เข้าไปที่เว็บหลักของ ตัวเว็บไซต์นั่นเองครับ ที่imobile ทำการฟีดมาอีกทีหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่คือของจริงครับผม นะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็คือแอปของ imobile ส่วนตัวชอบครับ ชอบครับ แล้วก็ มันเป็นแอปที่ดูแล้ว น่าจะ ผ่อนเวลาในการเข้าเว็บไปได้พอสมควรเลยนะครับ ว่าเราอยากอ่านอันไหนไม่เอาไหน เพราะว่าการโหลดเว็บเนี่ยก็จะต้องใช้ทรัพยากรขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวอ่ะ นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องนี้กันก่อนครับผม เรื่องของพื้นที่ภายในนั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยมักจะโวยว่า เออ แล้ว imobile เนี่ย ให้รอมมาน้อยหรือเปล่า หรือพื้นที่ให้ลงแอปเท่าไหร่ อันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะว่า i810 นั้นได้ทำงานหน้าไว้แล้ว ก็คือเป็นเครื่องที่สุดยอดมากๆ แต่ว่ารอมมันน้อยเหลือเกิน เครื่องนี้ imobile ให้มาทั้งหมด เราซูมให้ดูเห็นเลย บังนะ 231.5 เมกะไบต์ครับผม ตอนนี้เหลือให้ลงอยู่ 130 อ้าวทำไมมันเหลือประมาณ 150 กว่าเองเหรอ คืออย่างนี้ครับ คือ imobile นั้นน่ะมีให้ลง 230 จริง แต่ว่า ROM ตัวเครื่องเนี่ยติดมาเนี่ยที่เป็นเฟิร์มแวร์ตัวเครื่องเนี่ยเขาติด WhatsApp มาเลยนะครับ ไม่ต้องโหลดเพิ่ม ติด Twitter ติด Smart News นะครับ ติด เมื่อกี้แอป Cafe ครับ ติด Fringe เข้ามา ติด Foursquare เข้ามา ติด Combar เข้ามา แน่นอนครับว่าที่ติดมาอีก2ตัวก็คือทีวีแล้วก็ตัวRadio ตัวนี้นะครับ ที่ติดมาโดยที่ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันหลักที่ติดมาอยู่แล้ว Facebook พวกนี้ครับทำให้มันมีพื้นที่เหลือประมาณนั้น แต่ว่า ถามว่าถ้าเราจะเอาเครื่องแบบนี้มาเล่นเกมหนักๆก็คงไม่ใช่นะครับ เราคงไม่ได้เอาเครื่องแบบนี้มาเล่นเกมหนักๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า แค่เนี้ยที่ลงเหลือให้แล้วเนี่ยก็คือตอนที่ผมเปิดเครื่องมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ150 กว่าๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เพียงพอแล้วกับการใช้งานทั่วไป เพราะว่าหลังจากนั้นมาผมก็มีการลงทีวีไทยแลนด์เพิ่มมากขึ้นนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่ เราต้องใช้กันอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ เอาไปว่าเล่นเกมจริงจังอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็นเว็บไทย Calendar ครับผม ก็เป็นเว็บปฏิทินไทยเอง ซึ่งก็เป็นของ imobile เช่นกัน อย่างเช่น 12 ครับ มี Moon Festival ครับ แน่นอนครับมันคือไหว้พระจันทร์ครับผม แล้วก็มี Chinese Vegetarian Festival นั่นเองก็คือ กินเจครับว่ากันง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีการให้ดูว่ามีวันสำคัญอะไรบ้างครับผม 12 เดือน 10 นะครับ อันนี้มันเป็นภาษาจีนนะครับ โอเค จุฬาลงกรณ์ Day ครับ วันที่ 23 นะครับ ก็คงแบบเป็นรูปแบบของปฏิทินจีนนะครับ แล้วก็มี ให้ดูมีฮาโลวีนอะไรเงี้ยครับ มันก็โอเคครับ มันเป็นแอปที่น่ารักเลยทีเดียว แล้วก็อาจทำเรารู้เรื่องของวันสำคัญต่างๆที่เราจะลืมไปแล้วเรียบร้อยครับผม